อ่าโอเคเริ่มให้สัญญาณเริ่มมีสัญญาณยัง
เริ่มได้เลยครับเตรียมสาม
อ๋อ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกของอมตะสยามทุกท่านนะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับอมตะสยามของเรานะครับมา ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้เทคโนโลยีนะครับก็คือเครื่อง ที แอล โอ เอส แอล นะครับแล้วก็ ไอ ซี พี เอ็ม เอส นะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับอมตะสยามของเราได้ ทุ่มทุนนะครับ หลักหลายสิบล้านนะครับในการซื้อเครื่องมือ ที่เป็นทางวิทยาศาสตร์โดยตรงนะครับเครื่องมือนั้นจะเป็นที่ไหนไม่ได้เลยนะครับในโลกนี้ก็คือต้องใช้จากประเทศเยอรมันเท่านั้นนะครับเยอรมนีนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าการที่เราได้นำเครื่องมืออันนี้มาเพื่อตรวจสอบหา <coughs> อายุพระเครื่องโดยตรงนะครับซึ่งในประเทศไทยนี้นะครับเราตั้งใจจริงๆว่าจะต้องมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะครับที่สามารถตรวจหาค่าโบราณวัตถุนะครับหรือวัตถุโบราณหรือพระเครื่องนะครับอะไรต่างๆที่มีอายุเยอะๆนะครับเราต้องสามารถที่จะหาอายุเขาให้ได้นะครับเพื่อจะมายืนยัน นะครับในการที่เราจะ เอามาใช้ติดตัวหรือเป็นการเผยแพร่ออกไปสู่สาธารณชนนะครับซึ่งต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับความมั่นใจความสบายใจของผู้ที่ได้ใช้นะครับมันก็จะทำให้เราได้ รู้ว่าพระเหล่านั้นนะครับหรือวัตถุเหล่านั้น มีอายุที่เก่าแก่จริงๆนะครับ การแท้หรือไม่แท้นะครับ มันตอบโจทย์ได้อยู่แล้วนะครับคำว่าตอบโจทย์ได้ตอบโจทย์อย่างไรนะครับก็คือการที่ว่าพระในสมัยนั้นๆถ้าสร้างมาแล้วอายุเป็นหลักพันปีนะครับไม่รู้จะปลอมเพื่ออะไรนะครับและไม่รู้ใครจะเป็นคนปลอมด้วยซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ สำหรับข้อคิดง่ายๆนะครับการศึกษาพระเครื่อง นะครับเราต้องใช้ปัญญาที่เรามีนะครับปัญญาสมองที่เรามีนะครับในการพินิจพิจารณาในการที่เราจะ นำเรื่องราวต่างๆนะครับมาบวกลบคูณหารด้วยใช้ วิทยาศาสตร์เข้ามาจับนะครับมันก็จะบ่งบอกถึงว่าอายุของวัตถุนั้นๆนะครับมีการสร้างมานานเท่าไหร่แล้วนะครับก็คือการใช้ Luminescence นะครับ Dating นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทั่วโลกนะครับต่างให้การยอมรับมาในประเทศไทยไม่กี่คนไม่กี่กลุ่มนะครับบอกว่ามันไม่สามารถบอกว่าแท้หรือเก๊ได้นะครับก็อยู่ที่มุมมองนะครับอยู่ที่มุมมอง เราก็ไม่ว่ากันอันนี้ต่างจิตต่างใจนะครับเราไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อแต่ นะครับเมื่อตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารของ ไอ เอส ไอ นะครับหรือ Scopus นั่นเองนะครับก็จะเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกคนบางกลุ่มบอกไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร นะครับเราจะให้ทุกคนยอมรับหมดเลยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการทำงานตามหลักวิทยาศาสตร์นั้นนะครับเราต้อง ยอม รับในกฎกติกาของธรรมชาตินี้นะครับวันนี้นะครับณตอนนี้ณโอกาสนี้นะครับ ในประเทศไทยมีที่เดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นหน่วยงานภาคเอกชนนะครับได้นำเครื่องมือ ที แอล โอ เอส แอล นะครับหรือ ไอ ซี พี เอ็ม เอส ด้วยนะครับและ ไอ ซี พี ไม่ใช่หรือนะครับ I และ ไอ ซี พี เอ็ม เอส นะครับเข้ามาใช้นะครับการใช้งานก็ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ชำนาญการเฉพาะทางนะครับเท่านั้นนะครับคนที่จะมาใช้ในประเทศไทยนะครับใช้เครื่องแบบนี้มีไม่กี่ท่านเองนะครับก็อย่างที่บอกเลยว่า AMATA SIam นะครับก็เป็นที่หนึ่งในประเทศไทยที่เป็นภาคเอกชนนะครับที่นำมาใช้หลายๆที่หลายๆแหล่งที่บอกว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ทุกคนต้องใช้ปัญญาในการพิจารณาเอานะครับซึ่ง AMATA SIam เองก็ไม่ได้ไปบอกว่าตรงโน้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีตรงนั้นใช้ได้ตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับแต่อยากจะบอกว่าทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณนะครับการนำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเข้าระบบคอมพิวเตอร์นะครับหรือสิ่งที่ อันเป็นเท็จนะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มีความหมายมีมีการ ก็เรียกปิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับผิดกฎหมายนั่นเองนะครับซึ่ง AMATA SIam ของเรานะครับทุกอย่างทุกขั้นตอนทุกกระบวนการนะครับเราได้ คิด พินิจพิจารณาจากนักวิชาการจากนักกฎหมายจาก หลายๆหน่วยนะครับหลายๆองค์กรที่เราร่วมมือกันอยู่นะครับก็ ใช้ดุลพินิจแล้วนะครับแล้วก็ฝ่ายกฎหมายเราก็กลั่นกรองมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับอย่างนี้ต้องบอกเลยนะครับทำไมเราต้องเอา กระทรวงศึกษาธิการมาด้วยนะครับต้องบอกท่านเลยว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับอย่างหน่วยงานที่เป็นกศนเนี่ยนะครับหรือสถาบันการศึกษาทางไกลเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักนะครับในการให้ความรู้กับภาคประชาชนอยู่แล้วเมื่อเราจับมือกันนะครับองค์ความรู้เหล่านี้นะครับจะได้เผยแพร่ออกไปสู่สาธารณชนได้นะครับผมไม่แอบอ้างใครทั้งนั้นนะครับแล้วผมทำ AMATA SIam เราเนี่ยนะครับทำด้วยตัวของตัวเองนะครับด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับ อย่างที่เราตรวจสอบออกมาเบื้องต้นเลยนะครับพระรอด วัดมหาวันนะครับโดยพระนางจามเทวีนะครับเมื่อประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีที่ผ่านมานะครับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ก็ประมาณนั้นนะครับสมัยนั้นนะครับการสร้างพระเครื่องเนี่ยนะครับการสร้างพระให้เป็นที่ ไว้เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา หรือไว้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องราวมายาวนานแล้วด้วยนะครับสร้างก่อนหน้านี้ก็คือพระกรุณาดูลนะครับพระกรุณาดูลเราก็มีของที่มันเจ๋งสุดนะครับมาได้ ได้นำมาเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับเราก็ตรวจเป็นองค์แรกเลยนะครับของแท้มีของเก๊ก็มีนะครับธรรมดาของที่ไม่ใช่ของเก๊ก็เรียกของเลียนแบบนะครับของเลียนแบบของเลียนแบบเนี่ยก็ทำจริงด้วยนะครับแต่ว่าไม่ถึงในยุคนั้นนะครับซึ่งเราหาค่าอายุมันได้อิเล็กตรอนที่อยู่ภายในนะครับเราสร้างพระวันนี้แล้วเนี่ยนะครับมันย่อมเก็บแสงสุดท้าย แสงสุดท้ายก็คือ แสงอุลตราไวโอเลตหรือเปล่านะครับที่ก็บอกว่า แสง ยู วี เรื่องต่างๆนะครับมันจะเก็บแสงสุดท้ายไว้ในวันที่เรากดลงแม่พิมพ์นะครับอันนี้คืออยู่ภายในมันโดนเก็บมายาวนานเท่าไหร่นะครับนี่แหละคือสิ่งดีๆที่เราพยายามนำมาอธิบายทุกท่านนะครับทุกคนนะครับเราต้องใช้การอธิบายว่าอะไรคืออะไรทีนี้อยู่ที่ท่านนะครับว่าเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่นะครับใช้ปัญญาที่ทุกท่านมีนะครับในการพินิจพิจารณานะครับแล้วท่านก็จะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับไม่ต้องไปเชื่อใครบางคนหรือเชื่อที่นี่นะครับแต่เพียงแต่ที่นี่นะครับสะกิดเปิดแผลหรือว่าไปปลุกตัวรู้ที่อยู่ในใจท่านให้มันตื่นขึ้นมานะครับตัวรู้นะครับก็คือสิ่งที่เราเห็นแล้วปั๊บเออใช่ นะครับอันนี้ใช่ อันนี้ใช่นะครับแต่ก็ไม่สำคัญเท่าที่เรานำมาใช้แล้วเกิดพุทธคุณกับตัวเราก็คือจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับคำสั่งสอนของพุทธเจ้านะครับเรามาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับอย่างที่เราใช้พระอย่างสมมติเราใช้พระรอดองค์นี้นะครับที่ผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าพระองค์นี้อายุ หนึ่งพัน กว่าปีที่ผ่านมานะครับเมื่อท่านใช้แล้วเกิด พลังแห่งพุทธคุณเหลือหลายเลยนะครับมันก็จะตอบโจทย์ได้ท่านเองเพราะว่าเกิดจากประสบการณ์แล้วใช่ไหมครับประสบการณ์ทำให้เกิดความศรัทธาความศรัทธาเกิดประสบการณ์ทำให้เกิด เรื่องราวของความ เชื่อ นะครับเมื่อมีประสบการณ์และมีความเชื่อมีความเชื่อก็มีความศรัทธามีความศรัทธาเมื่อไหร่ก่อให้เกิดการเอานำมาใช้นะครับผมเชื่อว่าทุกอย่างมีทางออกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับทุกอย่างมีทางออก ไม่มีการปิดมืดมิดสนิทแบบไม่ไม่ไม่สามารถที่จะหาทางออกได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพระสมเด็จ หรือพระรอดหรือพระอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถหาอายุได้แน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับและในยุคนั้นๆไม่มีการ ทำปลอมหรือเลียนแบบด้วยเพราะว่าเราก็ต้องมานั่งนึกดูนะครับในยุคอย่างพระรอดเนี่ยพันกว่าปีที่ผ่านมาถ้าเทียบอายุเราร้อยปีนะครับเกิดตายเกิดตายสิบสองรอบก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับเกิดปุ๊บตายปั๊บเลยนะครับ ตายปั๊บเกิดปุ๊บเลยนะครับ อันนี้เราเราเปรียบเทียบนะครับเราเปรียบเทียบแต่อย่างที่บอกเลยว่ามันมีนักวิจารเกินนี่เยอะมากนะครับนักวิจารเกินนะครับอธิบายอะไรก็ไม่ได้หรอกครับตัวเองก็ไม่ได้เป็นไม่ได้อะไรมากมายนะครับแต่ว่าชอบนะครับก็เรียกว่าชอบ ไปจับตรงนู้นมาหน่อยตรงนี้มาหน่อยแล้วก็มา แต่งแต้มสีสันแล้วไปยั่วยุแต่ละกลุ่มเพื่อให้ก็มีการถกเถียงกันมันก็มีนะครับคนมีหลายจำพวกนะครับมีหลายประเภทเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะเชื่ออะไรสักอย่างก็แล้วแต่เราต้องเชื่ออย่างมีเหตุผลนะครับเราจะไม่ตกเป็นเป้าให้กับคนเหล่านี้มา คอนโทรลเราได้นะครับก็อยู่ที่ท่านเองนะครับพินิจพิจารณากันนะครับตามความเหมาะสมนะครับ AMATA SIAM นะครับเราได้ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาทางไกลในการจัดหลักสูตรการเรียนนะครับมีหลักสูตรพระเครื่องพระสมเด็จนะครับทั้งสามวัดเลยนะครับทั้งสามวัดนะครับวัดระฆังบางขุนพรหมและเกศโย นะครับต่อมาก็มีในการพัฒนาหลักสูตรต่อไปเป็นหลักสูตรเบญจภาคีหนึ่งคือพระรอดสองคือพระซุ้มกอสามคือพระผงสุพรรณสี่คือนางพญาห้าคือพระสมเด็จนะครับนี่ครับเข้ามาจัดในชุดเบญจภาคีนะครับเราไม่พูดถึงเรื่องที่มาของก่อนจะมาเป็นเบญจภาคีนะครับว่าเป็นไตรภาคีเราไม่พูดถึงแล้วนะครับเพราะเรามาจับเอาชุดเบญจภาคีแล้วนะครับนี่คือสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันสามารถที่จะ ชี้วัดนะครับของค่าที่เราได้มาในการที่จะมาเผยแพร่นะครับไม่งั้นนะครับถ้าทุกคนไม่มีความเชื่อต่างๆแล้วนะครับไม่มีนักวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นบนโลกนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นท่านใช้ปัญญาในการพินิจพิจารณาดีๆนะครับนักวิชาการก็นักวิชาการนะครับนักวิชาเกินก็นักวิชาเกินเราก็ต้องมามองกันว่าใครให้ความรู้ที่สามารถไขข้อข้องใจนะครับในใจเราได้นะครับผมเชื่อว่านั่นคือสิ่ง เป็นสัจธรรมคือความจริงนะครับอ่าวันนี้นะครับผมได้นำพระสมเด็จมาองค์หนึ่งแล้วก็พระรอดมาองค์หนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาให้ทุกท่านดูกันว่าพระสมเด็จที่ผ่านการตรวจแล้วนะครับหาค่าอายุแล้วเนื้อหามวลสารเป็นอย่างไรอ่ะมาชมกันเลยครับ องค์ที่หนึ่งนะครับนี่ฮะเป็นพระสมเด็จก่อนเลย นะครับให้ดูพระสมเด็จก่อนนะครับพระสมเด็จ พระสมเด็จองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จที่สร้างในยุคสมเด็จพระยันโตจริงๆด้วยนะครับก็คืออายุอยู่ที่ เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้หนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยหกสิบสี่ปีนะครับ บวกลบอยู่ที่สิบหกปี นะครับ บวกลบอยู่ที่สิบหกปีนะครับมันไม่ตรงเสียทีเดียวนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอ่านี่องค์นี้นะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับขึ้นหน้าจอให้ดูว่าองค์นี้นะครับพระองค์นี้เนี่ยนะครับสวยนะครับ การที่จะตอบว่าสวยนี่ก็คือต้องมีการยุบการย่นนะครับหดเหี่ยวแล้วก็แห้งนะครับ ตามกาลเวลาจริงๆนะครับ เปรียบง่ายๆเนื้อของคนเนื้อหนังมังสาของคนเรานะครับ เนื้อหนังมังสาของคนเราเนี่ยนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ห้าสิบหกสิบ ปีนะครับ มันจะค่อยๆจากตึงนะครับ เกิดมาเสร็จนี่หย่อนก่อนนิ่มก่อนนะครับ นิ่มก่อน แล้วค่อยๆตึงขึ้นตึงขึ้นตึงขึ้นนะครับ พอมันตึงเต็มที่แล้วนะครับ มันก็ค่อยๆหย่อน หย่านลงไปตามระยะเวลา ก็คือตามกาลเวลานั่นเองนะครับ คือสิ่งที่ <coughs> ผมพูดอยู่ทุกวันนี้นะครับ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะครับ เพราะว่า <laughs> เสียงหมดอีกแล้ว นะครับ ว่าเสียงที่เราพูดอยู่นี้นะครับ ถ้าเราใช้เยอะก็เหมือนกันเลยครับ เสียงมันก็หมดไป ต้องดูแลรักษาดีๆนะครับ อย่างพระที่ผมพูดว่าการ ยุบย่นหดเหี่ยวแห้งนะครับ จะต้องเป็นธรรมชาติเท่านั้น ไม่ได้เกิดจากการอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ การที่ไปอบเพื่อให้เนื้อพระมันแห้งนะครับ แห้งแบบ เร่งด่วน นะครับ แห้งภายในหนึ่งชั่วโมง แห้งภายในสิบนาทีนะครับ ซึ่งมันต่างกันนะครับ กับการที่แห้งมาเป็นเวลายาวนานนับพันๆปี หรือนับร้อยๆปีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พระองค์นี้ นะครับ ความเก่า ความ ยุบ การย่น การแห้งนะครับ เป็นไปตามกาลเวลาจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาส่อง เรามาขยายเนื้อดูกันนะครับว่าพระองค์นี้นะครับ มีความน่า ศึกษาตรงไหนบ้างอ่าเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นจากการที่ว่า หน้าตานะครับ หน้าตานะครับ ให้ดูตรงจุดตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าพระองค์นี้นะครับ เนื้อเบื้องต้นนะครับ เป็นเนื้อผง เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อเปลือกเปลือกหอยไม่ได้มีเยอะมากมายนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องผสมด้วยหินปูนก็ได้ก็มีนะครับนี่อย่างองค์นี้นะครับ เป็นพระที่มีอายุ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปีนะครับ บวกลบอยู่ที่ สิบหก ปี ก็การดูดูการยุบนะครับ ดูการปริแยกนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ การปริแยกนะครับ เป็นเรื่องของการที่มันผ่านกาลเวลามาจริงๆนะครับ เมื่อมันผ่านกาลเวลาจริงๆแล้วนะครับ การย่นการหดนะครับ เป็นไปตาม ระบบระเบียบของธรรมชาติเลยครับ หนีไม่พ้นครับ หนีไม่พ้นความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ฮะเดี๋ยวขยายให้ดูเข้าไปลึกๆอีกนะครับว่าเนื้อเขานะครับทำไมมันปริแบบนี้นะครับ เมื่อมันผ่านกาลเวลาจริงๆนะครับ มันก็เกิดการ ย่นแห้ง นะครับ เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ และพระองค์นี้นะครับ ถ้า หากว่าเรามามองถึงหลักของการที่จะก่อให้เกิดมูลค่านะครับ พระเบื้องต้นจะต้องได้พระเก่าก่อน อายุได้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาพิจารณาว่าพิมพ์ทรงนี้นะครับ เป็นพิมพ์ทรงที่มีราคาหรือไม่ เปรียบเสมือนนะครับ นางงามจักรวาลนะครับ ต้องผ่านการกลั่นกรองแล้วกลั่นกรองอีกนะครับ เวทีนู้นเวทีนี้เวทีนั้นนะครับ จนนาทีสุดท้ายมาเป็นในเวทีโลกนะครับ เขาผ่านคณะกรรมการชนะใจกรรมการมาทุกเวทีนะครับ จนเขาได้เป็นนางงามจักรวาลก็เหมือนกันครับ มีมูลค่า พระเครื่องที่ดีที่สวยที่เก่าที่มีอายุจริงๆนะครับ ต้องผ่านหลากหลายเวทีนะครับ ก็คือบางที่เขาต้องบอกว่าต้องผ่านงานประกวดก่อนไหมนะครับ จริงๆนะครับ ผ่านก็ได้ไม่ผ่านก็ได้ แต่ผ่านสายตาในการกลั่นกรองนะครับ คิดว่าองค์นี้นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ตรวจแล้วมีอายุเก่าจริงนะครับ เมื่อมีอายุเก่าจริงแล้วมาดูว่าเนื้อมวลสารนะครับ สมบูรณ์ไหม อองค์พระสมบูรณ์ไหม มวลสารมีครบไหมนะครับ ตามที่เขาได้ พูดไว้นะครับ หรือครูบาอาจารย์สมัยโบราณเรานะครับ ได้พูดไว้นะครับ ว่าเฮ้ยพระต้องมีเนื้อดำเนื้อแดงเนื้อเขียวเนื้อขาวเนื้ออะไรของเขาต่างๆนะครับ เราก็มามองกันนี่ฮะคราบน้ำปูนนะครับ บางคนบอกว่าคราบแป้งนะครับ จริงๆแล้วเป็นฝ้าน้ำปูนมากกว่านะครับ มันทำให้เกิดฝ้า ต่างๆเหล่านี้นะครับ บางคนบอกคราบแป้ง ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ไม่ค้านนะครับ ไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ นี่แหละมาดูด้านหลังกันอีกนะครับ มวลสารเศษพระกำแพงนะครับ ก็คือไม่ใช่เศษอิฐนะครับ เป็นเศษพระกำแพงที่แตกหักนะครับ หลวงปู่โตท่านไปได้มาตอนที่ท่านไปธุดงค์ไปเยี่ยมญาติด้วย และไปธุดงค์ที่ทางภาคเหนือนะครับ ท่านก็ไปที่จังหวัดกำแพงเพชร ก็ได้เจออะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมขอเล่าแบบย่อๆนะครับ ว่าท่านได้เจออะไรอีกหลายๆอย่าง และท่านก็ได้เอาสิ่งเหล่านั้นนะครับ เก็บกวาดมาเพื่อเป็นมวลสารนะครับ ซุ้มกอก็บอกว่ามีกูแล้วไม่จนนะครับ ท่านก็เลยได้เอาวัตถุนั้นๆนะครับ วัสดุนั้นๆเนี่ยนะครับ ที่แตกหักชำรุดแล้วท่านก็กวาดเก็บมา เพื่อมาเป็นมวลสารในการ สร้างพระสมเด็จของท่านในยุค หลังๆนี้นะครับ เพราะยุคแรกจะไม่มีนะครับ ยุคที่สองก็ไม่มี มีแต่ยุคสามนะครับ ยุคปลายอย่างเดียวเลยที่มีผงพระซุ้มกออยู่ เท่าที่เจอนะครับ ส่วนมากจะไม่เห็นนะครับ อาจจะมีก็ได้นะครับ อันนี้เราไม่แน่ใจนะครับ ตั้งแต่ยุคกลางมา แต่ไม่เคยเจอนะครับ ส่วนมากจะไม่มี จะมีแต่ยุคปลายนะครับ ก็คือยุค ช่างหลวง คนคนปลายคนสุดท้ายนั่นเอง นะครับ และบางองค์นะครับ ก็จะมีมวลสารของรัตนชาติอยู่ด้วยนะครับ เป็นพวก หยกหรืออะไรต่างๆนี้นะครับ หินสบู่นี่ฮะ นี่ตรงนี้เป็นหินสบู่นะครับ เป็นหินสบู่หรือเป็นแร่ธาตุนะครับ อ่า นี่ฮะ อ่านี่ครับนี่ฮะนี่คือหินสบู่ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นธาตุกายสิทธิ์หรือไม่นะครับ ก็ต้องมาดูนี่ก็หินสบู่นะครับ นี่เนื้อสวยงามมากเลยนะครับ เนื้อสวยงามมากธรรมชาติได้นี่ฮะ นี่อาจจะเป็นเหล็กไหลหรือเหล็กน้ำพีก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็ต้องมาพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าคืออะไรนี่เศษพระกำแพงแน่นอนครับตรงนี้นะครับตรงจุดแบบนี้แหละครับคือสิ่งที่เราต้องมาศึกษาต้องมาเรียนรู้กันนะครับ ไม่ใช่ดินเจ็ดโป่งอยู่ตรงนั้นดินเจ็ดป่าอยู่ตรงนี้นะครับก็พี่นาวนะครับนี่แร่ทัดนะครับหรือหินสบู่ เมื่อมันรวมเป็นมวลสารทั้งหมดแล้วนะครับไม่สามารถหาได้ทุกส่วนประกอบที่ว่านะครับมันมีแค่บางส่วนที่เราได้เห็นนะครับที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเท่านั้น นะครับ นี่คือ พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จนี่คือพระสมเด็จ นี่เลย นี่คือความงดงามนะครับของพระองค์นี้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนื้อสวยงามมากนี่คราบฝ้าน้ำปูนนะครับ นี่ฮะที่อยู่ตรงในเนื้อพระนะครับสวยงามจริงๆนะครับพระแบบนี้นะครับเราตรวจแล้วมีอายุอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่บวกลบอยู่ที่สิบหกปีนะครับรังสีปริมาณปริมาณรังสีสะสมนะครับ ภาษาอังกฤษอ่านว่าไงเนี่ยเกม นะครับแล้วก็ปริมาณรังสีสะสมต่อปีนะครับเมื่อรังสีสะสมกับรังสีสะสมต่อปีนะครับเมื่อมาบวกลบคูณหารกันแล้วนะครับมันก็มีค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับแล้วพระนี้มันอยู่ในยุคปลายด้วย นะครับถ้ามีอายุอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยนะครับ ก็เป็นพระยุคต้นๆนะครับแต่เราเรานำมาตรวจทั้งหมดเนี่ยเป็นพระยุคปลายจะไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหรือเจ็ดสิบหกนะครับ เท่าที่เจอนะครับเท่าที่เจอ ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบกว่าๆนี่แหละนะครับ มันก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่เราได้นำสิ่งดีๆนะครับมาเผยแพร่ในวันนี้นะครับ มันตอบโจทย์ หลายๆคนได้นะครับคนที่เชื่อในแนววิชาการนะครับสำหรับอนาคตต่อไปข้างหน้านะครับผมเชื่อว่ามันต้องมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกหลายๆที่นะครับ วันนี้พระสมเด็จนะครับเราก็ <coughs> ได้ นำมาให้ท่านชมกันแล้วให้ท่านดูกันแล้วนะครับ มันก็เกิดเรื่อง ที่ดีๆนะครับในสังคมการศึกษาพระเครื่องในประเทศไทยนะครับ อย่างนี้นะครับเราต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณสถาบันการศึกษาทางไกลเลยนะครับที่ให้โอกาสอมตะสยามได้นำเสนอข้อมูลดีๆร่วมกันนะครับเขาเปิดโอกาสให้เราที่เป็นภาคเอกชนนะครับเข้ามาร่วมกันจัดการศึกษานะครับร่วมกับหน่วยงานราชการนะครับซึ่งการที่จะเอาเข้ามาในหน่วยไอ้เป็นหน่วยงานราชการได้นะครับมาร่วมกันได้เนี่ยเขาก็ต้องกลั่นกรองก่อนเบื้องต้นนะครับว่าเรามีความรู้จริงหรือไม่มีองค์ความรู้ ได้ตามมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการจริงหรือเปล่านะครับก็อย่าพูดมั่วนะครับคนที่ดูคลิปแล้วก็อย่าพูดมั่วนะครับก็ใช้ปัญญาที่ท่านมีนะครับ ให้ดีนะครับเหมือนที่เขาบอกว่ามีดนะครับมีดพร้ามีดอะไรก็แล้วแต่ต้องลับให้คมเสมอๆนะครับแล้วก็พยายามตำตัวให้น้ำก้นแก้วอยู่ตลอดเวลานะครับอย่าทำน้ำเต็มแก้วนะครับอย่าทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วท่านจะเติมอะไรลงไปไม่ได้มันจะล้นออกหมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเป็นคนน้ำครึ่งแก้วนะครับหรือน้ำก้นแก้วนะครับมันจะค่อยเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีอะไรนะครับก็สามารถแบ่งปันกัน ในฐานะที่เราเป็นชาวไทยเป็นคนพุทธนะครับต้องไม่ทะเลาะนะครับ อ่าเราวันนี้นะครับ เรามีสองคลิปนะครับ คลิปแรกก็สามสิบนาทีนะใช่ไหมครับเพื่อการที่จะไม่ยาวเกินไปนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง บอกท่านได้เลยว่านี่คือพระสมเด็จวัดระฆังที่อยู่ในยุคสมเด็จพุทธจารย์โตสร้างนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าทำให้เราได้เจออะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วองค์นี้นะครับอย่างที่บอกเลยว่าพระองค์นี้นะครับเป็นพระแท้ถึงยุค สมเด็จพระจารย์โตท่านได้ปลุกเสกนะครับหลวงปู่โตท่านได้ปลุกเสกจริงๆนะครับส่วนราคานะครับ ก็อยู่ที่คนสองคนคุยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้นำสิ่งดีๆมาแล้วแล้วก็เอาสิ่งดีๆขึ้นมาให้ชมกันแล้วนะครับนี่ครับแล้วราคาประเมินนะครับอ่ะให้ดูตรงนี้เสร็จแล้วก็มาดูราคาประเมินต่อนะครับก่อนที่เราจะจบรายการนี้นะครับ นี่เลยนะครับนี่เลย ชัดไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนิดอ่าชัดแจ๋วเลยนะครับนี่เลยนะครับวันนี้นะครับผมเห็นตีจะต้องกราบลาไปก่อนก็อย่าลืมติดตามชมติดอ่าอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับอย่าลืมนะครับ สวัสดีครับผม